สวัสดีครับสัปเหร่อเอกครับ
สวัสดีครับสัปเหร่อเอก
โอ้คือไหวคือนักมวยแต่ว่าเนาะ เฮ็ดคือนักมวยขึ้นเวทีสิถอดมงคลนี่ คือบ่เห็นหน้าเห็นตางว่าบางนึงคือว่ามาบอกเลข
ผมค่านั่งศพเพิ่น
งานศพ
มีครับมี
จะว่าถ่ายอยู่ถ่าสัปเหร่อเอกลองลองอยู่ป่าใดเนาะสิมาบอกเลขว่าซั่นเนาะเออแม่นไห้แล้วบ่บอกเลขบ่ถูกบ่ไห้แล้วบ่เนาะว่า
นี่ บ่ครับ
งวดบางนึงไห้บ่
นี่ล่ะผมไปส่งนั่นไปส่งที่บ้านโนนสมบูรณ์
โอ้ไปส่งหีบนนสมบูรณ์
เมียนครับมีคนตายครับ
โอ้ให้มาคนตายหลายช่วงนี้
เมียนครับ
ก็เลยบ่ได้ให้มาสัมภาษณ์เลข
เมียน
คือบ่ได้ตัวเลขคือผีบ่มาบอก
บ่มาบอก
ผีบ่มาบอก
เมียนครับ
โอ้ยน่าเสียดายเนาะเว้าแล้วก็ได้ เออบ่เห็นมาหลายมื้อหลายเว้นจะว่าคิดฮอดสัปเหร่อเอกอยู่ว่า เออเห็นเลขบ่ถึงงวดเดียวเลยบ่มาบ่ว่าซั่นดอกว่า
ว่า มื้อนั้นก็ไปส่งการสอนงาน
ฮะ
ไปส่งการสอนงานเนี่ย
ไปส่งสการสองงาน
เมียนครับหมู่แปดอีกหมู่หนึ่ง
หมู่แปด
หมู่แปดกับบ้านผมแบบหมู่สอง
ว่า
เมียนครับ
เอา มามื้อนี้มีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี บ่มื้อนี้เฮ็ดจังไดมีแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่
เมียนครับเมียน ผีนะ มาผมตามตึงเลยนะ
ฮะ
ผีมาตามผม
ตำอยู่ไส
ตามบ้านครับเมื่อคืนนี้ ตามเฮียน
ตำยามนอนมื้อตำยามนั่ง
ตามน้ำมัน
ตำยามนอน
เมียนครับตามตามบ่ได้เพิ่มตามตึงเลย
บ่
เมียนครับ
เห็นเป็นตัวบ่คือรู้สึกจังไดคือจังว่าผีมาตำตึงเลยยามนอน
ตัวของสะดุ้งเลย
สะดุ้ง
เมียนครับตัวของสะดุ้งขึ้น้มาเลย
โอ ย ตำจนสะดุ้งพุ่นน่ะ
เมียนครับ
ที่แรกไปเฮ็ดจังไดผีค่อยได้มานำตำปานนั้น
เมื่อคืนก็ถ้าไปมาหรอกวันนี้ หาคุ้มมา
หืม
มาแต่หาคุ้ม
มาช่วงห้าทุ่มพอดี
เมียนครับ
มาแล้วเปลี่ยนใดบัดนี้ก่อนสิมาฮู้จักบ่เฮาเหลียวเฮาเหลียวเห็นบ่ตอนสิมา
บ่ครับไม่เฮ็ดไม่เฮ็ดตัวไม่เฮ็ดตัวครับ
บ่เห็นเลย บ่เห็นโตเลย
เมียนครับ
บัดนี้ ห้าทุ่มมานี่มาได้ยินเสียงได้ยินหยังบ่บัด
บ่ครับ
บ่ได้ยินเสียงเลย
บ่
เฮ้ยสร้างว่าแต่คือฮู้จักว่าเป็นผีซั่น มันย้ายมาลอยลอยนั่นบ่
บ่ครับไม่ไปได้นอนเพราะว่าได้นอน
มันย้ายลอยค้อนมูดบ่จังซั่น
บ่แม่นได้นอนแล้วครับได้นอนแล้วนะ
โอ้
ได้ได้นอนหลับพอดี
ห้าทุ่มน่ะ
แม่นครับ
มันเป็นจังไดอาการที่แรกเว้าสู่ฟังแหน่ผีมาตำ
อาการผม ตามว่าผมสะดุ้งขึ้นมาใส่นอนเลย
ฮะ
ใส่นอนของเลย
นอนหลับไปตอนนั้น
หลับแล้วครับ
หลับแล้ว
แม่นครับ ว่านอนลุกขึ้นมาตึงเลย
โอ้ผียกขึ้นบ่หรือตำจังได
แม่น มันต่ำในเอใส่สองที
ตำทั้งหลังเนี่ย
ต่ำแม่นครับต่ำข้างหลัง
แม่นบ่เนาะมันตกบ่นอนบ่เนาะ
แน่นอนครับ
ฮะ
แน่นอน
แน่นอน
ครับแน่นอนเดี๋ยว
คือฮู้ว่าเป็นผีตำบัด
บ่ของมึงของหัวแต่ผู้เมียหู
หูเมีย
ครับเมีย
ลุกขึ้นมางูงี้หาบ่มีไผ
เมียนครับ
ก็เลยขึ้นมาเป็นผี
เมียน
บ่
เมียนครับ
มาตำแล้วสิงพร้อมบ่
สิง
สิงบ่
เมียนครับ
สิงแล้วหัวบ่เออ
บัวบ่หัวบ่หัว
จังซี่บ่ บ่บ่หัวโอ้ยโอ้ยเสียดายเด้เนาะคือบ่หัววะ แล้วบอกเลขไว้ว่าบัดนี้
บอกไปอยู่
นี่บาดนี้มองนี่ละมันคักหลาย
มันบอกห้าหนึ่งเก้า
เออ
ศูนย์สี่สาม
ฮะ คือบอกหลายโตแท้
เมื่อเมื่อของพวกผม
บอกงวดนี้บอกหกตัวงวดว่าสิเป็นรางวัลที่หนึ่งซะบ่เนาะสัปเหร่อเอกได้บัดนี้
ว่าเดียว เมียนครับ
บอกเลขหกตัวเลย
เมียนครับ
เรียนมาที่แรกไปเฮ็ดงานเป็นไปงานศพไผก่อนสิผีสิมาตำตึงนี่ไปงานศพผู้ใดเอ้าชื่อได้บ่
แต่ ส่วนมันไปเมื่อเนาะ ไปมือไปมือขมาไปมันมันมีไผมาขอทิ้ง
บ่
เมียนครับ
บัดนี้ โอ้ยเนาะก็บัดนี้ เฮาฮู้ได้เฮาฮู้ได้จังไดว่าว่าผีมาเข้าสิงมัน
ว่าความหัวแต่รู้สึกตัว
โอ้แต่รู้สึกตัว
เมียนครับ
รู้สึกตัวก็เลยรู้ว่าผีมาเข้าสิงเฮาสิฮู้ได้จังไดว่าผีไผมาเข้าสิงเฮาตอนนั้น
เมียน ว่าความสูงเอ้
เออสะดุ้งเลย
เมียนครับหมอนลุกใส่หมอน
โอ้
มันมันมันไล่มาหัวหัว
บ่
เนี่ยครับ
โอ้ยหมอดูกองมีก็สร้างบ่มาเนาะ
นี่มันมันมุนมุนสิบะ
เออ
นี่เขาพี่มุบมันขึ้น
เออ
ว่าเขาก็สรุปอืมฝันน้องวะว่าเสือ
เบิ่งซอยกันนะครับ เอฟ ซี ครับฟังซอยกัน เออฟังซอยกันว่าสัปเหร่อเอกเว้าหยังแน่แล้วก็มาตีความเบิ่งว่าเป็นอิหยัง แต่ที่แน่ๆนี่ อ่ะก็คือ เดี๋ยวอธิบายซะเนาะ
ครับ
เอาพอจับใจความได้นะครับจักสิสิแม่นบ่แต่ฟังมึงเด้อข่อยเว้านี่มันสิถูกบ่สัปเหร่อเอกจะฟังมึงเด้อ ข่อยเข้าใจว่าเจ้านี่ นอนหลับเมื่อคืนนี่
เมียนครับ เมียนครับ
อ่าประมาณห้าทุ่ม
เมียน
ผีมาเลย
เมียนครับ
ผีมาเลยมาบ่ให้ซุ่มให้เสียงแล่นต่ำเจ้าเลย
เมียนครับ
คือเข้าสิง
เมียน
เออหลังจากเข้าสิงแล้วไปบอกเลขยามใดบัด
บอกแล้วแต่มันหนีเลยบอกแล้วหนี
บอก บอกบอกในตัวบอกซ้ำใส่หูเจ้าบอกจะหือเขียนให้หือแบบใด
มันจะไม่เขียนหรอก
เออเฮา
นี่มันของ
คือได้ยินเสียงนี่บ่
เมียนครับได้ได้ยินเสียง
โอ้ได้ยินเสียง
เมื่อสิบมือหูอยู่โอ้ของไอ้รู้สึกตัว
ตัวใดเว้าดังๆให้พ่อพี่น้องเขาฟังอีกจักรอบไหม
ห้าหนึ่งเก้า
เออ
ศูนย์สี่สาม
ห้าหนึ่งเก้าศูนย์สี่สามตีดพร้อมบ่ ผีบ้านน่ะ
ความครับ
บ่ โอ้ย
วันนี้หาพันเปอร์เซ็นต์ครับวัน
บู๊ย้ห้าพันเปอร์เซ็นต์งวดนี่
โอ ย
ให้ต่อจักหน่อยเอาจักสองพันห้าซะมันหลายพวนห้าพัน
อ๋อนี่ครับ
บ่
น้ำไม่ได้หรอกนี่ได้อ่ามัน
เออ โอ้ยคันคันคันแก้บ่ฝันแกก็สิบ่มานี่คือจังหวัดบางนึงแกบ่ฝันแกบ่มาเลยดิ
ครับแมนแมนแมน
คันแกบ่ฝันแกสิบ่มากวนเลยสิบ่มาใกล้ คันแกฝันแกสิมานั่งถ่า มาแต่สองมือแล้ว
ครับ
เฮาหังยังบ่สัมภาษณ์เบิ่งว่าแกสิมีความมานะส่ำใดว่าแกสิฝันอีหลีบ่คือแกเว้าเล่นนะแกผันมาซุมื้อซะ
ครับ เมื่อวานก็มา
อ่าอีฟ้าวสัมภาษณ์เนี่ยข่อยสิลืมว่าซั่น
ครับ
ผีตำตึงว่าซั่นละว่าผีสิงว่าซั่นผีมาสิงตำตึง
โอ้ยแต่ว่าหกตัวนี่ มันรางวัลที่หนึ่งบ่นี่กันหกตัว
โอ้ยรางวัลที่หนึ่งแต่ว่ากะยาจังซั่นหลายเฮาก็มาตัดแหน่ตัดซื้อเนี่ยเฮามักคู่ใดเฮาก็ตัดซื้อเอาอาจสิเป็นห้าหนึ่งเก้ากับศูนย์สี่สามจังซี่ก็เป็นไปได้แน่นอนล่ะ
หืม อืม ครับ
ศูนย์สี่สามนี่รหัสไสน้อนี่เนาะรหัสรหัสโทรศัพท์จังหวัดใดน้อนี่ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สองนี่อุดรศูนย์สี่สามนี่แถวใดบุ
อืม อืม
อยู่ใกล้ๆนี่ละบ่ไกลดอก
กะยาถอดวันแต่มันออกเป็นรางวัลที่หนึ่งแต่ก็สั่นกันระวังเลขไทยไอ้ซับเลยเอกมากบอกเลขไทยถึงนี่
ครับ เลขท้ายสามตัวนั่นบ่
เลขไทยสามตัวถึงนี่ดี
เลขท้ายเลขหน้าบ่
อืมให้หยิบจับไว้นะบ่เสียหายดอกเอาโชว์เนี่ยซับเลยเอกเออ ไอ้อย่าให้มันพับหลายเออโชว์เนี่ยโชว์เนี่ย
อย่าให้อย่าให้สมมุติภาพ
เอออย่าให้ซับเออ เนี่ยแห้งกลางออกบัดนี้แล้วเออพับใส่กันทั้งสองหลังค่อยถือไง เออพับเออนั่นแหละ โอ้คนละพับครับหมายถึงอย่าให้หนังสือย่นจังซี่นะบ่แม่นว่าอย่าให้มันพับเข้าหากันจังซั่น
เออโอเคโอเค
บ่อย่าให้มันพับเข้าหากันจังซี่บ่แม่นนี่ล่ะพับแล้วแต่ว่าบ่ให้มันพับนะโอ้ยว่าจังแนวใดวะ เราเข้าใจคนละอย่างกับเฮาเอ้า อ้าวนี่ล่ะครับ อ่าตัวเลขสัปเหร่อเอกงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกห้าสัปเหร่อเอกฝันได้เออบ่แม่นฝันดอกต้องบอกว่าผีสิงแล้วบอกเลขเนาะ
แม่น
อืม ผีสิงแล้วบอกเลข หกตัวมีงวดนี้แหละสัปเหร่อบอกหกตัว หกตัวเรียง
เอ่องวดนี้แมันบ่
อ่า
แต่ว่าครับค่ายครับค่าก้อนหนาโดนเติบแล้วล่ะ
อืม
หลายงวดผ่านมาเดี๋ยวดิที่เพิ่นเคยมาให้ลักษณะจังซี่
อืม แม่นบ่
แม่น
ผีนี่
หลายหลายงวดแล้วหลายงวดแต่แต่แต่โดนงวดแล้ว แต่ว่าถูกดิงวดนั้น
โอ้ถือกันแล้วเนาะคันคันให้ลักษณะนี้ถือแม่นบ่จำได้ว่าคันคันคันให้ลักษณะนี้เนี่ยมันสิต้องบ่เข้าสามตัว
ถูก ครับ แม่น
อ่าอิหยังสามตัวหน้า
ครับ
สามตัวหน้าสามตัวท้ายหรือว่าสามตัวหมุนกี่ครั้งก็แล้วแต่ อ่าให้ว่ามีโอกาสเราไปถือว่าสวยงามมากเลขงวดนี้ วันต่อไปขึ้นมากบ่เอาหาหนึ่งเก้าเอา นะ
คืออยู่ดิ
ขึ้นมากบ่
ครับคืออยู่
สับเลยเอกมักมักชุดใดสมมติว่าเฮาตัดออกมามักชุดใดหลาย นะ สองสองอันนี่ระหว่างสามตัวทั้งหน้ากับสามตัวข้างหลังมักตัวใดหลาย
สามกับเก้า
ฮะ
หือ
สามกับเก้า ว่าคือจับโดดมาหากันจังซี่บ่สิแม่นนี่ดีซะบ่ มามักสามกับเก้ามาเขียนเติมจังหน่อยซั่น
โดดโดดใส่กันจังซี่เลยบ่
เขียนเติมให้เราเนี่ย อ่า มักสามกับเก้าเอ้า
วักสามเก้าติ
อืม มักสามกับเก้าเขียนบอกนะ
เห็นสัปเหร่อเอกชอบเนาะ
อืมสัปเหร่อเอกชอบ
เก้าสาม
เลขชอบ หลังจากที่ได้หกตัวมาแล้วก็ที่มีเลขชอบเลขชอบสามกับเก้าว่าซั่น เออเอา
เก้าสาม
เออเออเออ
สามเก้าเหรอ
เออเก้าสามสามกับเก้า
อันเดียวกันละอ่ะ
เออเอานี่เด้อเลขมากเด้ออุ้ยบนเพิ่นจัดชุดล่างให้บ่สามเก้านี่
จังวะคือเลขงามอยู่
เนาะ เออเอาถือถือถือไว้ อ้าวก็ใช้พินิจพิจารณาเบิ่งนะครับใช้วิจารณญาณเบิ่งก่อนสิลงทุนเด้อครับพ่อพี่น้องครับอ่า ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับพ่อพี่น้องครับ เออใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนสัปเหร่อเอกเพิ่นฝันเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังเพิ่นว่าผีสิงเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังฉะนั้นแล้วให้แยกแยะให้ใส่สติดีๆก่อนสิลงทุน อ่า มักก็ค่อยจัดบ่มักก็บ่เปลี่ยนหยังครับพ่อพี่น้องครับ เนาะ อ่าบัดนี้ก็คลิปนี้ก็ เอาซ้ำนี่ตัวสัปเหร่อเอกมีมีแนวไปอยู่บ่มื้อนี้
บ่ครับบ่มี
บ่แล้วแล้วมันบ่อาบน้ำแต่งตัวรอมาออกกล้องเลยเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะเอาซ้ำนี่ตัวขอบคุณสัปเหร่อเอกหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับสวัสัดีครับ
ขอบคุณคร บ
เออเอาไปลง